พุงป่องนั้นเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการย่อยอาหารของเราเนาะ แต่ว่าบางคนนะคะอาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะ อาจจะรู้สึกว่าพุงป่องเนี่ยมันป่องมากเกินไปนะคะ วันนี้นะคะแตงโมก็เลยจะมาแชร์ว่าการที่เราพุงป่องเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็จะมาแชร์วิธีการแก้ไขวิธีการบรรเทาให้พุงป่องเราเนี่ยมันรู้สึกดีขึ้นนะคะ แนะนำตัวกันนะคะ ชื่อแตงโมนะคะ แตงโมก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ ทั้งการออกกำลังกายแล้วก็การทานอาหารนะคะ รวมไปถึง healthy lifestyle นะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคอนเทนต์ในแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะ เพราะว่าแตงโมเนี่ยโพสต์คลิปใหม่ทุกอาทิตย์นะคะ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ การที่เรามีพุงป่องออกมา มันจะมีหลายแบบหลายลักษณะนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะแตงโมจะมาแชร์เป็นพุงลักษณะที่ว่าเป็นพุงป่องที่มันมีแก๊ส ที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวทำให้เรารู้สึกอึดอัด มันคือพุงที่มันป่องออกมาหลังจากที่เรากินอาหารเข้าไปเนาะ วันนี้นะคะแตงโมก็จะมาพูดสำหรับพุงลักษณะนี้นะคะ หรือว่าเขาจะเรียกว่าพุง bloated นั่นเองเนาะ ซึ่งอย่างแรกเลยอ่ะเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า process การย่อยอาหารของเรามันเป็นยังไงเนาะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเรากินอาหารเข้าไป หลังจากที่เราเคี้ยวอาหารแล้วเนี่ย อาหารของเราก็จะลงไปสู่กระเพาะเรานะคะ ตอนที่อาหารอยู่ในกระเพาะเราเนี่ยมันก็จะมีน้ำย่อยออกมาย่อยอาหารให้เราเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นน้อยๆนะคะ ให้มันง่ายต่อการดูดซึมในขั้นตอนต่อไปเนาะ หลังจากนั้นนะคะ อาหารเราก็จะเคลื่อนย้ายไปที่ลำไส้เล็กค่ะ ซึ่งลำไส้เล็กมันก็จะมีการดูดซึมสารอาหารนะคะนะคะ มันก็จะเคลื่อนที่ไปที่ลำไส้ใหญ่นะคะ ซึ่งลำไส้ใหญ่มันจะเป็นแหล่งมันเป็นเป็นเหมือนอาณาจักรของน้องจุลินทรีย์นั่นเองค่ะ จุลินทรีย์นะคะหรือว่า gut microbiome เนี่ยเขาจะกินอาหารที่มันหลงเหลือมาจากการดูดซึมหรือจากการย่อยแล้วนะคะ ซึ่งอาหารที่หลงเหลือพวกนั้นก็จะเป็นอาหารของน้องจุลินทรีย์นั่นเอง หลังจากที่น้องจุลินทรีย์อ่ะเขากินอาหารแล้วนะคะ by product ของน้องจุลินทรีย์ก็คือแก๊สนั่นเองค่ะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลังจากที่เรากินอาหารเข้าไปสักพักแล้วอ่ะเราถึงรู้สึกว่าพุงมันป่องขึ้นเหมือนมีแก๊สอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างเนาะที่ทำให้เราพุงป่องขึ้น พุงป่องมันมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะมาแชร์เป็นสาเหตุที่เราเจอบ่อยๆนั่นเองค่ะ สาเหตุแรกนะคะก็คือว่าเรานั้นมีแก๊สมากเกินไปค่ะ มันจะมีสองกรณีที่เราเจอได้บ่อยๆนั่นก็คือว่าแก๊สที่มากเกินไปเนี่ยมันมาจากการที่เรากินอาหารแล้วเราเคี้ยวมันเข้าไป อาจจะฟังดูแปลกๆ แต่มันคือเรื่องจริงค่ะ คือตอนที่เรากินอาหารนะคะ หรือว่าตอนที่เราดื่มน้ำอ่ะ เรามีการกลืนอากาศเข้าไปด้วยค่ะ ซึ่งไออากาศตัวนี้มันก็จะเป็นตัวทำให้เรามีพุงป่องขึ้นมานะคะ หรือว่า bloated มากกว่าเดิมนั่นเองเนาะ แล้วก็อีกกรณีที่สองนะคะ กรณีที่สองก็คือว่าแก๊สจากน้องจุลินทรีย์อ่ะมันผลิตมากเกินไปนั่นเองค่ะ อันดับที่สองก็คือว่าพุงป่องเราเกิดมาจากการที่เรารับประทานอาหารจากที่จำพวกย่อยยากนั่นเองค่ะ ซึ่งอาหารพวกนี้มันจะ ย่อยยากจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ตอนที่เราอ่ะเคี้ยวแบบรีบๆนะคะตอนที่เราเคี้ยวแบบไม่ละเอียดเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ย่อยยากขึ้น แล้วก็จะยิ่งทำให้อาหารเราเนี่ยใช้เวลานานมากขึ้นในการย่อยทำให้มันเกิดแก๊สมากยิ่งขึ้น พวกอาหารที่มันย่อยยากนะคะ ก็จะได้แก่พวกอาหารรสเผ็ดนะคะ พวกคาเฟอีน แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็พวกสารให้ความหวานแทนน้ำตาลด้วยค่ะ อันดับที่สามสาเหตุที่เจอบ่อยๆในการที่ทำให้เราพุงป่องนะคะ นั่นก็คือว่าเรานั้นมีอาการท้องผูกนั่นเองค่ะ การที่เรามีท้องผูกส่งผลให้เรานั้นไม่รู้สึกสบายตัวเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มีการขับถ่ายที่มันเป็นกิจลักษณะหรือว่าเป็นนิสัยหรือว่ามีความบ่อยถี่บ่อยที่มันเป็นนิสัยอะเข้าใจไหมยิ่งเราไม่ได้ขับถ่ายนาน ยิ่งอาหารที่มันอยู่ในร่างกายเรานานมากเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งมีเวลาให้น้องแบคทีเรียนะไปกินอาหารเหล่านั้นอะมากยิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งน้องแบคทีเรียมีเวลากินอาหารมากขึ้น ก็แสดงว่าน้องแบคทีเรียก็จะมีการผลิตแก๊สมากขึ้นนั่นเองค่ะก็อันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราพุงป่องขึ้นหรือว่ามีแก๊สไม่สบายตัวถ้าหากว่าเรามีการท้องผูกเนาะข้อที่สี่ก็คือว่าความเครียดแล้วก็ฮอร์โมนล้วนแล้วแต่มีผลต่อการที่ทำให้เราพุงป่องได้ค่ะ มาทำความรู้จักกับ gut brain axis คือหรือว่าลำไส้คือสมองส่วนที่สองของเรานั่นเองค่ะ ตัวอย่างเลยก็คือว่าถ้าหากว่าเราเครียดๆนั้นอะร่างกายเราก็จะมีการที่จะ preserve พลังงานนะคะ หรือว่าการเก็บรักษาพลังงานอะไปให้ส่วนอื่นๆของร่างกายเราฟังก์ชันคือ priority นะคะ หรือว่าให้ความสำคัญในการฟังก์ชันของร่างกายเรานอกเหนือจากการย่อยอาหารนั่นเองค่ะ ยิ่งถ้าเครียดๆนะคะ ก็จะส่งผลให้ระบบย่อยของเราทำงานได้ไม่เต็มที่นั่นเองเนาะ แล้วก็นะคะส่วนในเรื่องของฮอร์โมนก็คือว่ายิ่งสาวๆอย่างอย่างเรานะคะ ช่วงก่อนจะมีประจำเดือนฮอร์โมนเรายิ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนก็จะส่งผลให้เรานั้นตัวบวมขึ้นนะคะ มีการกักเก็บน้ำมากยิ่งขึ้น ก็จะมีการส่งผลให้พุงของเราป่องมากขึ้นเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ ส่วนข้อห้านะคะ ข้อห้านั่นก็คือว่าโรคประจำตัวอื่นๆนะคะ ได้แก่พวกโรค ไอ บี เอส นะคะ หรือว่าโรคลำไส้แปรปรวนนะคะ หรือว่าการที่มีแบคทีเรียเยอะเกินไปนะ หรือว่าการแพ้อาหารบางชนิดนะคะ ล้วนแล้วแต่มีผลทำให้เรานั้นท้องป่องหรือว่าพุงป่องออกมาได้ค่ะ หรือว่าส่วนคำแนะนำของแตงโมที่ให้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นคำแนะนำเป็นตัวช่วยนะคะ ที่อาจจะสามารถที่จะบรรเทาการท้องป่องของเราได้นะคะ ซึ่งข้อที่หนึ่งนะคะก็คือว่าทานไฟเบอร์ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ยินคำว่าไฟเบอร์อาจจะนึกถึงว่ามันอาจจะเป็นพวกอาหารเสริมหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินซื้ออาหารเสริมแพงๆเลยค่ะ เพียงแค่เรานั้นเลือกรับประทานนะคะ ผักและผลไม้ แล้วก็พวกถั่วต่างๆให้มันเยอะขึ้นนะคะ ผลไม้ตระกูลพวกเบอร์รี่เนี่ยจะมีไฟเบอร์สูงมากๆนะคะ ถ้าหากว่าเป็นไปได้นะคะ พยายามที่จะทานผักที่มันเอ่อ cook หรือว่าผ่านการปรุงอาหารแล้วคือผ่านผ่านการแบบคือคือมันไม่ใช่ผักสดอะเข้าใจไหมผักที่ผ่านการปรุงอาหารมาแล้วมันจะย่อยง่ายกว่าผักสดค่ะ แล้วก็คำแนะนำของแตงโมก็คือว่าเราไม่ควรที่จะเพิ่มปริมาณของไฟเบอร์มากเกินไปครั้งเดียวแบบ bump ขึ้นมาแบบเยอะมากๆนะคะ ซึ่งการทำแบบนี้มันจะยิ่งทำให้เรานั้นยิ่งเกิดแก๊สค่ะ เพราะว่าไฟเบอร์มันเป็น แหล่งอาหารของน้องจุลินทรีย์เนาะเพราะฉะนั้นนะคะคำแนะนำของแตงโมก็คือว่าพยายามเพิ่มไฟเบอร์ขึ้นมาทีละน้อยๆนะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือว่าพยายามดื่มน้ำให้มันเยอะขึ้นค่ะ น้ำเป็นตัวช่วยในการที่จะย่อยอาหารนะคะทำให้การย่อยอาหารระบบการย่อยอาหารของเราดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ่งเรากินไฟเบอร์เยอะขึ้นแล้วนะคะ ยิ่งเรากินผักและผลไม้เยอะขึ้นแล้วเนี่ยยิ่งต้องกินน้ำตามเยอะๆนะคะ มันมีงานวิจัยนะคะที่ว่าการที่เรา pairing นะคะ หรือว่าการที่เราดื่มน้ำควบคู่ไปกับการทานไฟเบอร์ที่มันมากขึ้นน่ะมันจะช่วยในการย่อยอาหารนะคะ ช่วยในการพุงป่องของเราได้ค่ะ ข้อ สาม ก็คือว่าลดการกลืนลมค่ะ ซึ่งอย่างที่แตงโมบอกไปนะคะก็คือว่าตอนที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยเรากลืนลมเข้าไปค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็แนะนำว่าก็คือว่าตอนที่เรากินอาหารนะคะพยายามที่จะ เคี้ยวช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบกินเนาะแล้วก็ลดการใช้หลอดดูดน้ำนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะ หรือว่าลดการเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะอีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลดการดื่มเครื่องดื่มที่มันเป็นพวกเครื่องดื่มอัดก๊าซต่างๆค่ะ ที่เป็นน้ำอัดลมต่างๆเนาะไอ้พวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องกลืนกินลมเข้าไปมากเท่าไหร่ค่ะ ข้อที่สี่ก็คือว่าหลีกเลี่ยงการทานอาหารรสเค็มจัดนะคะ มันมีงานวิจัยที่ว่าการที่เรากินอาหารรสเค็มจัดนะคะ หรือว่าโซเดียมสูงๆ มันส่งผลให้พุงเรานั้นป่องมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็พยายามเลี่ยงอาหารที่มันรสเค็มจัดเนาะ แล้วก็พวกอาหารที่เป็น processed food นะคะ หรือว่าอาหารที่ผ่านการแปรรูปมา อาหารจำพวกนี้ค่ะก็จะมีโซเดียมค่อนข้างจะสูงมากๆนะคะ หลีกเลี่ยงหรือว่าพยายามที่จะลดลงนะคะ แต่ว่าแตงโมไม่ได้บอกว่าให้ห้ามเลยนะคะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงให้ลดลงนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่ชอบปรุงอาหารอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ พวกน้ำปลาเอยหรือว่าผงปรุงรสเอยต่างๆนานา ก็แบบพยายามเลือกที่เป็นเป็นแบบเวอร์ชัน low sodium นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เราลดปริมาณโซเดียมของเราได้ค่ะ ข้อ ห้า ที่แนะนำได้ก็คือว่าพยายามหลีกเลี่ยงการทานอาหารมื้อใหญ่ๆ มื้อใหญ่จัดหนักจัดเต็มนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินอาหารมื้อใหญ่ๆในมื้อเดียวเลยอะมันจะเป็นการที่เรารับอาหารเข้ามาเยอะมากเกินไปนะคะ อย่างแรกเลยเราจะรู้สึกอึดอัดนะคะ อย่างที่สองคือว่าอาหารมันเยอะ มันมันเยอะมากกว่าปกติ ทีนี้ร่างกายเรา มันจะใช้เวลาในการย่อยอาหารนานมากกว่าปกตินั่นเองค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราควรที่จะหลีกเลี่ยงการทานอาหารมื้อใหญ่ๆเนาะ ก็พยายามที่จะกระจายอาหารของเราออกไป throughout the day นะคะ หรือว่าในระหว่างวันนะเราควรที่จะกระจายมื้ออาหารของเราออกไป ก็จะดีกว่ามื้อแบบมื้อใหญ่ๆมื้อเดียวเนาะ ข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกก็คือว่าพยายามที่จะ incorporate movement นะคะ หรือว่าพยายามที่จะมีการขยับร่างกายนะคะ หลังจากที่เรากินอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารมื้อใหญ่ๆเนี่ย หลังจากที่เรากินอาหารแล้วอ่ะ พยายามที่จะออกไปเดินสักประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาที ขยับเป็นการขยับร่างกายนะคะ เพราะว่าการเดินเนี่ยมันจะช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารของเรานั้นดีขึ้นค่ะ สรุปนะคะก็คือว่าพุงป่องมันเป็นเรื่องปกติเราคือมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบการย่อยอาหารของเราอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าคนไหนนะคะที่พุงป่องจนแบบรู้สึกอึดอัดก็ลองทำตามคำแนะนำที่แตงโมให้ไปนะคะ แต่ว่าถ้าคนไหนนะคะที่ทำแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าอาการแย่ลงอันนี้แตงโมก็แนะนำว่าต้องไปให้ปรึกษาคุณหมอนะคะ ให้ให้คุณหมอดูแลก็จะ เป็นเรื่องที่ดีกว่าค่ะจบกันไปแล้วนะคะคลิปนี้นะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ถ้าใครที่ชอบก็กดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะแล้วก็อีกอย่างคือแตงโมรบกวนเพื่อนๆแบบจะเป็นช่วยคอมเมนต์ให้แตงโมทีได้ไหมคะ จะเป็นคอมเมนต์อะไรก็ตามนะเพราะจะเป็นการ support ช่องของแตงโมได้ดีที่สุดเนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะบ๊าย